กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่พี่น้อง ผิดคิวผิดบรรยากาศไปหน่อย ต๋อนเนี้ยแดดออกเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ฮ้อนๆ เหมาะกับยำๆ ต๋ำๆ อันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ ป้อแม่พี่น้อง อุ้ย ต๋ำกุ้งสดหมึกไข่ ป้อแม่พี่น้อง ลุยกั๋นเลยดีกว่า ยำ บ่ใจ้ต๋ำ ยำกุ้งสด ป้อแม่พี่น้อง หมึกไข่น่ากิ๋นขนาด ป้อแม่พี่น้อง ผักละไร้หนาม ป้อแม่พี่น้อง งามขนาด ขออนุญาตเน้อ ป้อแม่พี่น้อง ใค่อยากกิ๋นข้าว ป้อแม่พี่น้อง บอมแหมมครบขวด เหมาะป้อแม่ปี้น้อง ยำกุ้งสดหมึกไข่ แก๋งผักบุ้งใส่ป๋าน้ำห้วย อู้ สุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง กุ้งไซส์ใหญ่สดดีขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ขอชำแหละตั๋วใหญ่ ปึ๊บ ไข่ปลาหมึก วัวนมหลงฝูง ป้อแม่ปี้น้อง ฮ้อง วัวน้อยฮ้องหาแม่ รสจัดกำลังดี ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ย ลำแต๊ลำว่า โอ้ย เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้อง เมินนานจะได้กิ๋นยำเตื้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนมากต้อมก็จะเป๋นต๋ำเนาะ ต๋ำเผ็ดๆ คือๆ รสจัดๆ วันนี้ยำออกเผ็ดสามรส ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ด ส้ม หวานเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง รสชาติเต้ากั๋นเป๊ะเลย ก็ถือว่าลำอยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ กิ๋นกับกุ้ง กุ้งสดไซส์จัมโบ้ขนาด ป้อแม่ปี้น้อง กุ้งสดไซส์จัมโบ้ แล้วก็หมึกไข่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หมึกไข่ก็เมินนานได้กิ๋นเตื้อเนาะ หมึกไข่ หมึกไข่นี่มันจะหื้อดีสุกแหมน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้มันเหมือนลวกตังนอกสุก ไข่ก็มีสุกน้อยๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ก็มีอาจต้องว่าถ้าจะมีดิบพ่องนะไข่นะ มันเหมือนกับลวกสะดุ้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ถ้าจะหื้อดีนี่ ปลาหมึกไข่นี่หื้อสุกเลยดีกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะลำ รสชาติวันนี้เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง เครื่องเคิ่ง อุ้ย ตึงว่า <laughs> เต็มอาญาถาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ ก็ใผกึ๊ดเมนูบ่ออกก็ใจ๊ได้อยู่นะ ป้อแม่ปี้น้อง ยำเนาะ ยำก็แล้วแต่ชอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางท่านก็อาจจะใส่วุ้นเส้นใส่หยังลงไป กุ้งก็อาจจะไปลวกหื้อมันสุกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เหมาะไปแหมแบบนึ่งเน้อเนาะ ลองผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใผตี้กึ๊ดเมนูบ่ออกนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนกับบรรยากาศฝนตกใหม่ๆ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางครั้งต้องผ่อตังลุ่มก็อาจจะมีปัดๆ น้อยๆ เนาะ เพราะว่าตกใหม่อาจจะมียุงมีหยังเนาะ ก็ขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กับบรรยากาศกั๋วมันมาก๊อกสองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพ หมั่นออกก๋ำลังก๋ายกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่มีไข้บ่มีโรคก็เป๋นลาภอันประเสริฐของเฮาแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม